Life Radio. Life is worth caring and sharing.
มีงานวิจัยของวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขาก็พบนะคะว่าช่วงที่โควิดมันระบาดเนี่ยค่ะพระอาจารย์คนไทยเนี่ยเกิดความรู้สึกกังวลแล้วก็มีความไม่แน่นอนในชีวิต
อือฮึ อือฮึ
ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์คนไทยหันหน้าไปพึ่งสายมูแล้วก็เชื่อในโชคลางมากขึ้น
เจริญพร
ซึ่งผลงานวิจัยครั้งนี้ค่ะเขาพบว่าคนไทยกว่า ห้าสิบสอง ล้านคนในปัจจุบันนี้หันมาพึ่งความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาง
อือฮึ
ซึ่งมีห้าอันดับที่เชื่อกันแล้วก็ส่งผลต่อคนไทยมากที่สุดข้อแรกก็คือพยากรณ์โหราศาสตร์ลายมือไพ่ยิปซีก็คือดูดวงอะค่ะอาจารย์ข้อสองพระเครื่องวัตถุมงคลสามสีมงคล
อือฮึ จ้ะ เจริญพร อือฮึ
สี่เลขมงคลแล้วก็ห้าเรื่องเหนือธรรมชาติมีหลายคนพูดถึงสายมูบางคนก็เดินสายนี้กันกันเยอะมากเลยนะคะ
อืม ตั้งเป็นคำถามชัดๆ อันแรกคือมีไหม นะ อันที่สองคือแล้วอันเนี้ยจริงไหม อ่า หรือได้ผลไหม
มีไหมจริงไหมค่ะ
อ่าและอันที่สามคือเราจะเอาไหม คำถามสามข้อนี้ไม่เหมือนกันนะ ข้อแรกคือถามว่าสิ่งเหล่านี้พลังอำนาจวิเศษที่จะช่วยเราได้เนี่ยว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมันมีไหม เหมือนเรากำลังคุยกันว่าถ้าเราเอาเหล็กมาประกอบร่างกัน มันจะบินได้ ไอ้การกระทำให้มันบินได้อย่างเนี้ยมันมีอยู่จริงไหม อันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
นะ คือความจริงของของโลกเนี่ยที่มันจะทำได้อย่างเนี้ย ความจริงนี้มีหรือเปล่า
ค่ะ
คำถามข้อที่สองก็คือว่าเราเดินไปแล้วเราก็เจอเหล็กชิ้นหนึ่งที่มันประกอบกันคล้ายๆอย่างที่เขาเล่าว่ามันจะบินได้เนี่ย ไอ้ ไอ้เหล็กชิ้นนั้นน่ะ ไอ้หน้าตาคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์หรือคล้ายๆเครื่องบินอันนั้นเนี่ย ชิ้นนั้นน่ะมันบินได้จริงไหม อันนี้คำถามข้อที่สอง แยกกันนะ อันแรกคือหมายถึงว่าโดยทฤษฎีเนี่ยมันมีมันเป็นไปได้จริงๆไหม
ค่ะ
ส่วนข้อสองก็คือว่าไอ้ชิ้นที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย ชิ้นนั้นน่ะบินได้หรือเปล่า ต่อให้ทฤษฎีมันมีอยู่จริง แต่ว่าไอ้ตัวเครื่องบินที่อยู่ตรงหน้าเรา มันอาจจะทำไม่ตรงตามแบบ หรือมันอาจจะชำรุดอยู่ แล้วมันบินไม่ได้ ก็ได้ถูกไหม ส่วนคำถามข้อที่สามคือ แล้วถ้ามันบินได้ เราจะขึ้นไปบินไหม
จะเอาไหม
จะเอาไหม งั้นเรามาแยกกันทีละข้อก่อน ข้อแรกคือเรื่องไสยศาสตร์อิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีไหม ว่าโดยทฤษฎีว่าโดยประวัติศาสตร์ว่าโดยข้อมูลเนี่ย มีไหมมี ในพุทธศาสนาก็มีหลักฐานเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าประสูติ นะตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ก็มีเรื่องโหราศาสตร์ที่ว่าทำนายนะดูจากวันเกิดดูจากบุคลิกลักษณะว่าจะเป็นคนอย่างไรจะประสบความสำเร็จในชีวิตจะเป็นจักรพรรดิจะเป็นผู้นำทางลัทธิความเชื่อเนี่ย ก็สามารถที่จะทำนายทายทักได้ อันนี้เราลองมาวิเคราะห์ว่าแล้วมันเป็นไปได้ไหม สิ่งใดจะมีอำนาจมีอิทธิพล ช่วยเหลือดลบันดาลให้คนนั้นดีคนนี้ร้ายเนี่ยเราก็มาลองนึกเทียบเคียงเอาจาก ที่เราประสบพบเจอในชีวิตประจำวันก่อนก็ได้ เช่นว่าคนที่ร่ำรวยมากๆมีอิทธิพลทางการเมืองมีอิทธิพลทางสังคม เขาสามารถที่จะช่วยเหลือทำให้คนที่ประสบปัญหาเนี่ยอยู่ดีๆก็มีระบบรัฐราชการหรือมีระบบ อำนาจ ที่มาช่วยให้คนบางคนนี่กลายเป็นว่าสุขสบายขึ้นมาก็ได้ หรือว่าทำให้คนบางคนดีๆอยู่เนี่ยถูกทำร้ายกลั่นแกล้งให้ย่ำแย่ลงไปก็เคยมี อ่าถ้าเราลองเทียบเคียงอย่างนี้ก็จะว่าอ้าวยังไม่ต้องไปพูดถึงอิทธิปาฏิหาริย์ไสยศาสตร์ลึกลับดำมืดอะไรอ่ะแค่ในระบบสังคมมนุษย์อยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็มีกลไกอย่างเนี้ย ที่จะ ช่วยเหลือเสกเป่าทำให้คนดีกลายเป็นประสบความยากลำบากทำให้คนยากลำบากกลายเป็นสุขสบายเนี่ยมันก็มีจริงนะ อ่านี่พูดในชั้นที่หนึ่งก่อนเพราะฉะนั้นต่อให้เรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์มีจริง คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงล่ะ ว่า ไอ้คนตรงหน้า เครื่องรางอันที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มันให้ผลได้จริงอย่างเขาว่า อันนี้ก็ยังเกินวิสัยที่จะพิสูจน์อยู่ดีนะ ก็เปรียบเหมือนกับว่าเรารู้ทฤษฎีมาแล้วล่ะว่าถ้าเอาเหล็กมาทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องบินบินได้เนี่ย ถามว่าแล้วที่เราทำขึ้นมาลำเนี้ยตรงหน้าเราเนี่ยมันบินได้จริงอย่างที่ทฤษฎีว่าหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะ ต่อให้เราเคยได้ยินมานะ ว่า หมอดูคนนี้แม่นผู้มีอิทธิพลคนนี้เก่งกำไลชนิดนี้ใส่แล้วดี แต่เราลองใช้แล้วมันไม่ work มันไม่ใช่ เราก็ต้องเอะใจแล้วว่าเฮ้ยถึงแม้มันมีอยู่นะแต่ไอ้อันเนี้ยอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะ อาจจะไม่จริงก็ได้แต่ว่าไอ้ของจริงมันอาจจะมีอ่ะแต่ไอ้อันเนี้ยมันไม่ใช่ก็ได้ หรือเขาบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยใครเข้าหาใครไป ประคบประหงมดูแลแล้วเนี่ยเขาก็จะคอยปกป้องคุ้มครอง ต่อให้เราได้ยินได้ฟังมาอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็มีหลักฐานให้เราพอจะเชื่อด้วยว่าเออเขาก็มีความสามารถอย่างนั้นจริงที่จะช่วยเหลือปกป้องเราได้ คำถามคือเมื่อเราเอากำไลนั้นมาใส่ เมื่อเราเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นแล้วเนี่ยผู้ใหญ่จะช่วยเราจริงไหมผู้มีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าจะช่วยหรือเปล่าอันเนี้ย มันเกินกำลังที่เราจะไปพิสูจน์ นะอย่าว่าแต่เทวดานางฟ้าหรือเครื่องรางของขลังเลยแม้แต่คนด้วยกันน่ะ คนเขาจะช่วยเราหรือเปล่าเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะการันตีได้เลย ใช่ไหม เราเดินไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาผู้มีอิทธิพลว่าขอให้ช่วยหน่อยเถอะเขาจะช่วยหรือเปล่านี่เราก็ยังไม่รู้เลย
ค่ะ
แต่ไม่ว่า สิ่งนั้นจะมีหรือไม่มีและไอ้ที่อยู่ตรงหน้าเราจะจริงหรือไม่จริงเนี่ย คำถามสำคัญของเราทุกคนน่าจะอยู่ที่ข้อที่สามมากกว่า คือเราไปตามพิสูจน์ อาจจะยาก แต่คำถามอยู่ที่ตัวเราอะแล้วเราจะเอากับไอ้เครื่องรางอันนั้นไหม เราจะเอากับความช่วยเหลือของผู้มีอิทธิพล หรือเปล่า ไอ้คำว่าเอาไหมเราจะ เอาด้วยหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยคือท่าทีในใจของเรา ซึ่ง เราก็ต้องยอมรับว่าโดยวิถีมนุษย์ปุถุชน แล้วก็พัฒนาการของมนุษยชาติเป็นต้นมาเนี่ย ไอ้ความเชื่อความคิดเหล่านี้มันก็เป็นที่พึ่งจริงๆแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันก็มีประโยชน์
ค่ะ
ทำให้จิตใจคนที่ท้อแท้อย่างว่าเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมา แต่ว่า เราก็ต้องวางท่าทีให้ดี นะว่าเราจะเอาด้วยกับสิ่งนั้นแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราเอาด้วยแล้วเราก็ฝากจิตฝากใจ คือธุรกิจก็ไม่ทำงานการก็ไม่ทำแล้วก็หวังว่า มูเตลูหวังว่าผู้ทรงอิทธิพลหวังว่าเครื่องรางของขลังจะช่วย แล้วเราไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ก็เสียประโยชน์ นะ ดีขึ้นมาหน่อยก็คือว่าเราก็เอาเครื่องรางของขลังเอาความช่วยเหลือต่างๆตามศรัทธาที่แต่ละคนเชื่อเนี่ย มาเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจเพื่อที่จะให้เราเนี่ยลงมือทำงานอย่างมั่นอกมั่นใจ โดยไม่ปล่อยปละละเลยนะไม่ทอดทิ้งโอกาสนะ นะก็อย่างน้อยเสริมกำลังใจว่าเอาละเรามีที่พึ่ง มีที่ให้ใจเนี่ยไม่เคว้งคว้างล่องลอย นะอย่างนี้ก็ดีกว่าแบบแรก ดีขึ้นไปได้อีกก็คือว่า ถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเราเอง ให้มีความรู้ความสามารถในการที่จะจัดการต่อสถานการณ์ตรงหน้าโดยไม่ต้องพึ่งพา ความช่วยเหลือได้เนี่ย ก็จะเป็นอิสรภาพ เป็นศักยภาพสูงสุด ของเรา นะถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราจะทำธุรกิจ แล้วเราก็รู้ว่ามีผู้มีอิทธิพล ที่จะช่วยทำให้ธุรกิจก้าวหน้าได้ เขามีเส้นมีสาย มีอิทธิพลที่จะผลักดันสนับสนุนธุรกิจเราให้เจริญก้าวหน้าได้ นะเราได้ฟังข่าวมาแบบนี้ อันแรกก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือเปล่า เขาอาจจะมาพูดล่อลวงหลอกลวงเรานะให้เราเข้าไปทำผลประโยชน์ให้แก่เขาแต่สุดท้ายเขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ อ่ะอย่างนี้เราก็จะยิ่งกลายเป็นถูกหลอกสูญเสียผลประโยชน์ ก็ต้องหาข้อมูล ต่อให้เราเชื่ออาจจะค่อยๆเข้าไปพูดคุยกับเขา ทดลองดูเล็กๆน้อยๆเออเขาช่วยได้จริง อ่าถ้าเขาช่วยได้จริง นะไม่ถูกหลอกแล้ว คำถามก็คือแล้วเราจะ ดำเนินธุรกิจแบบพึ่งพาความช่วยเหลือของเขาไปตลอดหรือเปล่า หรือเราจะศึกษาข้อมูลทางธุรกิจข้อมูลการตลาด แล้วก็วางแผนจัดการโดยที่ไม่ต้องพึ่งความช่วยเหลือของเขา นะอันนี้เนี่ยต่อให้เขาจริงนะเขาช่วยได้จริงนะเราจะเอากับเขาไหม ถ้าเกิดว่าเรายังทำธุรกิจไม่เก่งเรายังมีความรู้น้อย เราจำเป็นต้องอาศัยเขา อ่ะ ก็ต้องรู้เท่าทันว่าเรากำลังอาศัยเขานะแต่เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอย่าไปฝากจิตฝากใจฝากธุรกิจอะไรไว้กับเขาหมดถ้าวันไหนเขาไม่ช่วยฉันตายแน่อย่างนี้เนี่ยธุรกิจเราก็ย่ำแย่ยวบยาบ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเออเขาช่วยได้ส่วนนี้ทำให้จิตใจเรามั่นคงขึ้นแต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเราอ้าวอย่างนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่จะดีที่สุดก็คือว่า เราก็ต้องพัฒนาธุรกิจของเราเองหาความรู้วางแผนการตลาดโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งความช่วยเหลือของเขาอย่างนี้เนี่ยธุรกิจเราก็จะมั่นคง เป็นอิสระแล้วก็ปลอดภัย นะเพราะวันใดวันหนึ่งเกิดเขาไม่ช่วยหรือช่วยไม่ได้ เราก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเราเองได้ ในแง่ของมูเตลูหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ก็อย่างนั้น คือต่อให้จริงและช่วยได้ สิ่งสำคัญก็คือเราจะให้ท่านช่วยแค่ไหน ถ้าเราฝากจิตฝากใจฝากชีวิตไว้กับท่านทั้งหมด โอ้ชีวิตลูกช้างจะดีจะร้ายขอให้เทพเจ้าช่วยด้วย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย โดยที่เราไม่ลงมือทำกิจการค้า ธุรกิจของเราก็ฝากไว้กับเจ้าแม่เจ้าพ่อหมด ความรักของหนูจะดีจะร้ายก็ฝากไว้กับเจ้าแม่เจ้าพ่อหมด อย่างนี้ชีวิตเราก็กลายเป็น ตกอยู่ใต้อำนาจของผู้ทรงอิทธิพลนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าเรากลับมาศึกษาหาเหตุปัจจัยด้วยว่าเออไอความรักมันจะดีเจริญเนี่ย เราต้องทำตัวยังไงเราควรพูดกับเขาแบบไหนเราควรยิ้มแย้มอย่างไรเราควรพฤติกรรมแบบไหน นะธุรกิจเราจะเจริญจะต้องหาความรู้อะไรเพิ่มจะต้องเสริมทักษะอะไรเราก็มาพัฒนาชีวิตเรา อันนี้เป็นปัจจัยที่ สำคัญอย่างยิ่ง แต่ในระหว่างที่เราทำน่ะถ้าใจเรามันรู้สึกอ่อนแอเหลือเกินจำเป็นต้องอาศัย ผู้ทรงอิทธิพลอย่างว่าเนี่ยช่วยประคับประคองบ้าง อันนี้ก็ยอมรับตามเป็นจริงว่าถ้าใช้เป็นก็อาจจะเป็นประโยชน์ นะแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือต้องพัฒนาตัวเองด้วย ให้เราสามารถจัดการกับชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพ แล้วเมื่อเราพัฒนาตัวเองได้เต็มที่มากขึ้นเท่าไหร่ ใจของเราที่จะไปเรียกร้องรอความช่วยเหลือจากผู้ทรงอิทธิพลจากสิ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็จะต้องการน้อยลงน้อยลง ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นมีหรือไม่มีละต่อให้มีแต่เราก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ จนกระทั่งในที่สุดเรา นอกจากจะไม่ต้องไปรอพึ่งเขา เราต่างหากล่ะที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ด้วย เรานี่แหละจะกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพล ที่จะสามารถช่วยเหลือนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆที่เขาจะมีปัญหามาสามารถรับฟังคำชี้แนะความช่วยเหลือ เราจะกลายเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นได้ นะเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายจากเรื่องที่โยมยกตัวอย่างมาเนี่ย เรื่องราวทั้งหมดแยกเป็นสองส่วนหลักๆส่วนที่หนึ่งคือการไปพิสูจน์ว่าสิ่งนั้นมีไหม มีไหมเป็นไปได้ไหมจริงไหม แล้วก็จะช่วยเราได้จริงหรือเปล่า นั่นคือเรื่องของการหาความรู้หาข้อมูลพิสูจน์ ซึ่งเอากันถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็คงจะพิสูจน์ได้ยาก แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะเอากับสิ่งนั้นหรือเปล่า ก็ตอบว่าถ้าเอากับเขาให้เขาช่วยโดยฝากจิตฝากใจไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้แย่หน่อย ถ้าเกิดว่าเอาให้เขาช่วย เพียงเพื่อเป็นกำลังใจนะแต่เราก็ยังพัฒนาฝีมือพัฒนาความรู้ พัฒนาธุรกิจพัฒนาความสัมพันธ์พฤติกรรมของเราควบคู่ไปด้วยอ่าอย่างนี้ก็พอได้ประโยชน์ ยิ่งถ้าเกิดว่าฝึกมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะ สามารถ จัดการธุรกิจจัดการความสัมพันธ์โดยที่ เรียกร้อง หรือว่าพึ่งพาความช่วยเหลือน้อยลงเรื่อยๆ จนถึงที่สุดเราก็จะเป็นอิสระและสามารถจะเป็นที่พึ่ง ให้ผู้อื่น ได้ด้วย
Life Radio. Life is worth caring and sharing.